บางคนยังยิ้มอยู่ในวันที่หัวใจร้องไห้ ไม่มีใครได้ยินเสียงนั้น นอกจากอัลเลาะห์ นบีมูฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นแบบอย่างที่ดีให้เรา ยังยิ้มได้แม้เจอบททดสอบมากมาย เพราะหัวใจที่ยอมรับในกำหนดการของอัลเลาะห์ เพราะรู้ว่าอัลเลาะห์ยังรักเราเสมอ เรื่องบางเรื่องเราอาจจะไม่เข้าใจ เหมือนนบีอิบรอฮีมที่ถูกทดสอบเรื่องลูกชาย เหมือนนบีนูห์ที่ถูกสั่งให้ต่อเรือแม้ไม่มีฝนสักหยด เหมือนนบีมูซาที่ต้องเผชิญอะไรมากมายในอียิปต์ เหมือนนบียูซุฟที่ถูกพี่ชายทำร้าย ทุกคนต่างมีเรื่องที่เจ็บปวดในชีวิต ทรมานใจที่สุดคือสูญเสียคนที่รัก แต่อย่าลืมว่าอัลเลาะห์คือผู้ที่มีความเมตตาเสมอ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ภายใต้การควบคุมของพระองค์ ขอให้เชื่อมั่น ขอบคุณในวันที่ยากๆของเรา และอย่าสิ้นหวังในความเมตตาของพระองค์ ปลายทางของผู้ศรัทธาคือสวรรค์ เนื้อหาบทความสมชาติ กวีเกต ยิ้มสู้และเดินต่อไป พอใจในสิ่งที่ได้รับ เพราะมันมาจากผู้ที่รักเรา และหวังดีกับเราที่สุด อินชาอัลเลาะห์